งไงคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นาน
มองไม่เห็นเก็บ barrier ให้หน่อย เก็บเดี๋ยวให้เขาเก็บ barrier หน่อย เก็บ barrier ก่อน
ใส่ชุดไทยน่ารัก
ค่ะ
ดูรักพี่หมื่นหกอ่ะ
ขอบคุณครับ
ดูรักพี่เนทอ่ะ
แล้วพี่หมื่นพบหรอ
เราไม่ให้รักพี่เนทหรอ
อะไรนะ
สวยไหมลาเต้ น้องคิมทำเนี่ย
โอ้โหยังไม่ทันมองเลยบอกสวยทุกคน โอเค
จะเล่นอะไร จะเล่นอะไร
สะบัดแล้ว
รบกวนพี่ดาราอย่าเล่นมุกค่ะหนู
เออต้องเนตลาเต้นะถ้าลาเต้เน็ตไม่ได้นะ
หนูมาหาสอนที่สะบัด ยังไงอะ สะบัดสะบัดท่าในท่าหนูครั้งแรก
น้องคิมของโตก ของโตก ของโตกค่ะ
ตกบ่อยจังเลย เย็นได้เลยครับผม ได้ครับผมก็เดี๋ยว EP 1เจอกันอีกที
แต่
เจคิม ของตก
เอาลาเต้ตกไป
ลาเต้ตกหน่อยตกหน่อย
ตกแล้วตก
โอ้ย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 
อันนี้บอยแบนด์วัยผู้ใหญ่ปะเนี่ย อะไรนะวงอะไรนะ
ผู้ใหญ่
ปะเนี่ย
ผู้ใหญ่
น่าจะมีเพิ่มอยู่
เอ้
ย
วงผู้ใหญ่เยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพูดจา
18
18 18
แล้วเราเท่าไหร่ แล้วเราเท่าไหร่เขา18เราเท่าไหร่
เอออย่างพี่
พี่ลาเต้ โอเคพี่ลาเต้
เป็นพี่ต้องเลี้ยงข้าวนะ เป็นพี่ต้องเลี้ยงข้าวนะ
นี่ออกก่อนไง
เราเป็นพี่เราดูแลเขาได้หรือเปล่า วันนี้เราเห็นแต่เขาดูแลลาเต้นะ
ผมดูแลเขาตลอดหลังกล้องอ่ะ
โอ้ยวันหลังก็ทำให้พี่แม่เห็นบ้างให้พี่นะ เห็นบ้าง
อุ้ย น่ารัก
น่ารักน่ารักน่ารักมากคู่กันแล้วน่ารักมาก
ว้า
ขอท่าทัดหูหน่อยค่ะ
เจ้า อ๋อ งั้นไปหาสบายมาใส่ หาสบายมาใส่เร็ว หาสบายมาใส่
เอาไหม เอาไหม
<laughs>
งวดหน้าต้องจงกระเบนแล้วนะ งวดหน้าต้องจงกระเบนแล้วนะ ใช่
เจอคุยอะไรเจเจเหรอ
เจเจ เจเจ
เจเจ
ของตกเปล่า ของตกเปล่า
เออเก็บหล่ออะเก็บหล่อ
ของตกคนเป็นไงครับเรียบร้อยเลยครับทำไมแต่คนสมัยก่อน ก่อน
เออ
ว่าปวดไอ้ทำเยอะ เราเจ็บหลังอยู่ ลาเต้เนสหรือเนสลาเต้
อ๋อ
ซีเนส
เหนือ มาเหนือ เหนือ
กินเจเจ
ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าแล้ว อะไรนะ
อะไรกันครับเนี่ย
เนทเนทยังไม่ได้คุยกันเลยวันนี้
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรนะ
ท่านหญิงอะไรฮะ
ท่านหญิงเสือ
อันนี้สนุกมาก
ท่านหญิงอะไร
ไม่คิดเลยว่า
ท่านหญิงดอกฟ้า
ท่านหญิงดอกฟ้า อันนี้อะไร อันนี้ท่านหญิงอะไร
แม่ด้วยแต่งตัวสวยสวยเลย
ไม่ได้
ก็คิดเพราะเชื่อว่าจะแต่งแต่ว่าขอบคุณมากๆทำให้บรรยากาศดีด้วยแล้ว แต่ว่าคนที่ไม่แต่งไม่เป็นไรคือมาได้ใจแล้ว
เนทจ๋า ที่ถึงวันนี้ เนทจ๋าเฮ้ยอย่าเพิ่งดิ เจยังไม่ได้คุยกับพี่เนทเลย
เขาบอกว่าจิ้มแก้มมาขึ้น
เออ
เนทจ๋าวันนี้เรา
เจเจเจ น้องเจ
Your hair the two
Yeah,
ว้าว ทำอะไร
เจเจ เจเจชวนคนไปจันทร์หน่อย
อะไรนะครับ
ชวนคนไปจันทบุรีหน่อย
ใช่ครับทุกคนอย่าลืมไปจันทบุรีนะ
ถึงยืน ไม่ได้ยืนยืนดิ
ชวนยังชวนยัง
ยังไม่ได้ชวนเลยเอ้าเจ
เนท วัน fansign ต้องแต่งตัวอะไรไปอ่ะ
อะไรนะครับ
วัน fansign ต้องแต่งตัวอะไรไป
เอาสวยๆเลย
มีธีมปะ
ไม่มี
ไม่มีหรอแล้วเนทแต่งตัวอะไร เนทแต่งตัวอะไร
ผมอยากจะไม่ยังไม่รู้เลย
พึ่งน้อย
ใครว่างๆที่แบบ
เนท เนท เนทแล้ววันนี้พี่ๆสวยปะ
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
เลือกอะไรอ่ะ อ๋อ
ทำไมไม่ใส่จงกระเบน
เอาอีกทีได้
รออะไรนะ EP หน้า EP 1แต่ EP 1แม่จัดเต็มกว่านี้อีกนะ
ยังไม่เน็ตยังไม่ถึงฝั่งนู้นเลย
หัวใจหัวใจ
เออ
แหม เบื่อลันเตาอ่ะ โอ้โห
เออ ยังไม่เดินไปฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นยังไม่ได้เดินไปเลยไง
น้องครีมลูก
แล้วคุยยัง
อ๋อคุยแล้วพี่ๆแบบพี่ๆใส่ไหม
เออนี่พยายามเรียกให้อยู่เพราะวันนี้มันยังไม่ได้คุยสักที
อุ้ยน่ารักน่ารักโบติดโบติดโบน่ารักมากน่ารักมาก
ความขันความขัน
น้องครีม
กำลังดู รับพี่
คิม คิม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้เต้นก่อนให้เต้นก่อน ให้เต้นก่อนให้เต้นก่อน อย่า คุณตำรวจคุณตำรวจจับน้าด้วยน้าเล่นไพ่ น้าเล่นไพ่มาจับน้าหน่อย น้องคิมมามีดีใจอ่ะวันเนี้ย มามีดีใจวันเนี้ย ถึงสักที ไหนขอดูลันเตาลาเต้ดิ
ไหนทำท่าดีๆทำท่า
ไหนลาเต้ ไหนลันเตาลาเต้อ่ะ เข้าฟิตเนสอ่ะทำไมถึงแพ้พี่เนทไหนขอดูลันเตาหน่อย ไม่เป็นไรขอดูหน่อย นี่ไง ถูกนี่แหละถูกต้อง เออ แล้วมันโอ้โหแล้ว center อีกแล้ว <coughs> วิดอกบัวอยู่ไหนอะ
ดอกบัวอะไรไม่มี
อุ้ยพัดพัดพัดมีดอกบัวด้วยนะ
น้องบังหนูปะ
แม่ขอวางก่อน
พี่ ไม่เอาอ่ะบังสบาย
ไม่เป็นไร
ถ้านอนเหรอ ทำไมต้องนอน น่ารักจัง เปลี่ยนท่าไหม เอาท่าไหน เอาท่าไหน 1 2 3 ค่ะ โอเคขอวิดีโอหนึ่งหนึ่งครับ
ได้ได้ได้ พูดพบเธอ
ได้ยินว่าโบกมือ
นับ นับด้วยให้เขานับให้หน่อยนับให้หน่อยนับให้หน่อย
ได้นับ1 2 3 1 2 3
พบเธอ เย้
ไปแล้วเหรอ ลูกไปแล้วเหรอ
เจเจ เจ เจ
น้องคิม น้องคิม ขนมไม่กินหน่อย
จุ๊บด้วย
รักรักนะ
เต้ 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 ลาเต้ ลาเต้ ลาเต้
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 ขอจุ๊บหน่อย มาตรงนี้ไม่เห็นมาตรงนี้ ไหน
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เก่งนะเก่งมาก คิวหนึ่งก่อนกองเลยวันนี้พี่เต้
แนทแนท
จุ๊บจุ๊บหล่อๆดิ เออ
บ๊ายบายเจ
ครับ
ครับ
ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อย
ครับ ครับ
ก็ก่อน กลับไปวันนี้นะครับ อยากพูดอะไรนิดนึงนะครับผม นิดนึงไปนะ
เฮ้ยกลับมากัน กลับมากัน แนท แนทแนท แนทแนท เดี๋ยวได้เดินอีกรอบ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไป
แม่ แม่ แม่เคอ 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 พี่เคอพี่เคอ พี่เคอพี่เคอพี่เคอ แม่แม่ ของตก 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 แม่ทำอย่างนี้เราเป็นดารา ไปสยามกันไหมคะ ไป